สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NextGen Podcast ค่ะ เคยลองถามตัวเองดูไหมคะว่า สิ่งที่เราจำได้ สิ่งที่เราตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่เรามั่นใจมากๆ เนี่ย มันเป็นความจริงแค่ไหน แล้วจะรู้สึกยังไงคะ ถ้ามีคนบอกว่าสมองของเราเองนี่แหละ ที่กำลังบิดเบือนความจริงให้เราอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้ง แต่เป็นหลักพันครั้งต่อวัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า แนวคิดนี้มันมีที่มาที่ไปทางวิทยาศาสตร์ยังไง แล้วกลไกของสมองที่ว่าเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตเราขนาดไหน คือปกติเวลาเรานึกถึงสมองอะนะคะ เราก็จะคิดว่ามันเหมือนกล้องวิดีโอความละเอียดสูงใช่ไหมคะ คอยบันทึกทุกอย่างตามจริงเป๊ะๆ แต่ดูเหมือนว่าความเข้าใจที่เรามีมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมด
ใช่เลยครับ นั่นเป็นความเข้าใจแบบเก่าไปแล้วครับ ทุกวันนี้ในวงการประสาทวิทยา เรามองสมองในมุมใหม่ที่เรียกว่า predictive brain หรือสมองนักทำนาย ซึ่งเป็นแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์อย่างลิซ่า เฟลแมนบาร์เรตหลักการของมันถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือ ในทุกเสี้ยววินาทีสมองเราไม่ได้ตั้งรับข้อมูลเฉยๆนะครับ แต่มันทำงานเชิงรุกตลอดเวลา มันใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่เคยมีมา สร้างแบบจำลองความจริงล่วงหน้าไปก่อนเลย
เดี๋ยวสิคะ สร้างแบบจำลองล่วงหน้า หมายความว่ายังไงคะ เหมือนมันเดาอนาคตเหรอคะ
คล้ายๆการเดาแต่ซับซ้อนกว่านั้นครับ มันคือการคาดการณ์ว่าข้อมูลที่น่าจะได้รับเป็นยังไง แล้วค่อยใช้ข้อมูลจริง ๆ ที่เข้ามาทางตาหู จมูก แค่เพื่อยืนยัน หรือปรับแก้สิ่งที่มันคาดการณ์ไว้เล็กน้อยเท่านั้นเอง เราเลยไม่ได้เห็นโลกตามจริง แต่เราเห็นเวอร์ชั่นของโลกที่สมองคาดว่าจะเห็นมากกว่าครับ
อ๋อ พอจะนึกภาพออกค่ะ มันเหมือนแบบว่า ระบบเดาคำในมือถือหรือเปล่าคะ ที่มันเดาคำที่เราจะพิมพ์ล่วงหน้าไปก่อน
เป๊ะเลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงอ่านประโยคที่ตัวอักษรสลับกันมั่วๆ ได้สบายมาก เพราะสมองเราไม่ได้มานั่งสะกดทีละตัวครับ มันเห็นรูปทรงของคำปุ๊บ มันเดาไปก่อนแล้วว่าคือคำว่าอะไร แล้วก็ไปต่อเลย
โห เรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่คิดนะคะ ถ้าขนาดการมองเห็นซึ่งเป็นเรื่องกายภาพมากๆยังเป็นการคาดเดา แล้วพวกนามธรรมอย่างอารมณ์ล่ะคะ แปลว่าความรู้สึกดีใจ เสียใจ โกรธของเรา ก็ไม่ใช่ปฏิกิริยาจริง ๆ แต่เป็นสิ่งที่สมองสร้างขึ้นมาเหมือนกันเหรอคะ
ถูกต้องที่สุดครับ และนั่นคือแก่นของทฤษฎี Theory of Constructed Emotion ของ Barrett เลย อารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวเรา รอวันถูกกระตุ้นออกมา แต่มันคือเรื่องราวที่สมองสร้างขึ้นมา เพื่อให้ความหมายกับสัญญาณในร่างกายเรา
เดี๋ยวนะคะ ถ้าอารมณ์ถูกสร้างขึ้นมา แปลว่ามันไม่มีจริงเหรอคะ ความรู้สึกกลัวหรือตื่นเต้นของเรามันก็เป็นแค่เรื่องแต่งทั้งหมดเลยเหรอ
มันมีอยู่จริงครับ แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบตายตัว ลองนึกภาพตามนะครับ สัญญาณจากร่างกายเหมือนกันเป๊ะๆเลย คือหัวใจเต้นแรง เหงื่อออกที่ฝ่ามือ แต่ถ้ามันเกิดตอนที่คุณกำลังจะขึ้นเวทีพูดต่อหน้าคนเยอะๆ สมองอาจจะแปะป้ายให้มันว่าความตื่นเต้น แต่ถ้าอาการเดียวกันเป๊ะๆนี้ เกิดตอนเดินในที่เปลี่ยวๆตอนกลางคืน สมองก็จะแปะป้ายให้มันว่า ความกลัว เห็นไหมครับ สัญญาณกายภาพชุดเดียวกัน แต่เรื่องราวที่สมองสร้างขึ้นมานั้นคนละเรื่องเลย และนั่นคือสิ่งที่เรารับรู้เป็นอารมณ์
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการตีความของสมองล้วนๆเลยนี่เอง ถ้าสมองเราเป็นนักสร้างเรื่องที่เก่งขนาดนี้ แล้วพอถึงเวลาต้องตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวัน มันจะส่งผลกระทบขนาดไหนล่ะคะเนี่ย
เรื่องนี้เชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ กับโมเดลความคิดที่โด่งดังมากของแดเนียล คาเนมัน เขาบอกว่าในหัวของเรามีระบบคิดอยู่2ระบบที่ทำงานคู่กันอยู่ ระบบแรกเขาเรียกว่า ระบบ 1 หรือการคิดเร็ว เป็นพวกการทำงานอัตโนมัติ สัญชาตญาณไม่ต้องตั้งใจคิดเลย
อ๋อ เหมือนเวลาเราขับรถกลับบ้านทางเดิมๆจนแทบไม่ต้องคิด หรือตอนแปรงฟันแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือระบบ 1ทำงานอยู่เบื้องหลัง ส่วนอีกระบบคือระบบ 2 หรือการคิดช้า ระบบนี้จะตื่นขึ้นมาทำงานก็ต่อเมื่อเราเจองานที่ต้องใช้สมาธิ การวิเคราะห์ หรือการตัดสินใจที่ซับซ้อน
เช่น การคำนวณภาษีหรือการวางแผนเดินทางอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยการตัดสินใจส่วนใหญ่มันน่าจะมาจากเจ้าระบบหนึ่งที่คิดเร็วๆนี่แหละ
น่าจะเกินครึ่งเลยนะคะ
มีการประเมินกันว่ากว่า 95%ของการตัดสินใจทั้งหมดในแต่ละวันของเรา มาจากระบบหนึ่งล้วนๆเลยครับ ข้อดีของมันคือเร็วมาก ประหยัดพลังงาน แต่ข้อเสียมหันต์ของมันก็คือ มันเต็มไปด้วยช่องโหว่และทางลัด ที่เรียกว่าอคติทางความคิดหรือ cognitive biases
อคติทางความคิดคำนี้ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ พอยกตัวอย่างอันที่มันชัดๆ ที่เราเจอกันทุกวันได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เอาที่เจอกันบ่อยสุดๆ เลยคือ confirmation bias หรืออคติที่คอยแต่จะยืนยันความเชื่อเดิมของตัวเอง คือสมองเราขี้เกียจครับ พอเชื่ออะไรไปแล้วมันก็จะพยายามมองหาแต่ข้อมูลที่มา support ความเชื่อนั้น แล้วก็ทำเป็นมองไม่เห็นข้อมูลที่ขัดแย้งไปซะอย่างนั้น heuristic คือการที่เราตัดสินใจความน่าจะเป็นของสิ่งต่างๆ จากข้อมูลที่มันหาเจอง่ายที่สุดในหัวเรา ไม่ใช่จากสถิติที่แท้จริง เช่นคนส่วนใหญ่กลัวเครื่องบินตกมากกว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทั้งที่สถิติบอกว่าการขับรถเสี่ยงกว่าเป็นร้อยเท่า แต่เพราะข่าวเครื่องบินตกมันใหญ่ มันน่ากลัว มันฝังใจ สมองเราเลยดึงภาพนั้นมาใช้ง่ายกว่า
แล้วพวกโปรโมชั่นลดราคาล่ะคะ ที่ตั้งราคาเต็มไว้สูงๆ แล้วขีดค่าทิ้ง มันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยไหมคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ นั่นเรียกว่า anchoring effect หรืออคติยึดติด ตัวเลขแรกที่เราเห็นมันจะทำหน้าที่เหมือนสมอเรือที่ตรึงความคิดของเราไว้ พอเราเห็นป้ายว่าจาก 2,000 เหลือ 999 เลข 2,000 มันฝังหัวเราไปแล้วทำให้เรารู้สึกว่า 999 มันถูกมาก ทั้งที่มูลค่าที่แท้จริงอาจจะแค่ 500 ก็ได้
น่าสนใจมากค่ะ
อนาคตของเราจะดีกว่าคนอื่น และเรื่องร้ายๆมีโอกาสเกิดกับคนอื่นมากกว่าเราเสมอ
อันนี้ก็จริงนะคะ มันคงเป็นกลไกป้องกันตัว แต่ก็ทำให้เราประมาทได้เหมือนกัน พอพูดถึงอคติผู้นี้ มันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาเลยค่ะว่า ถ้าสมองเราบิดเบือนเรื่องตรงหน้าได้ขนาดนี้ แล้วเรื่องที่ผ่านมาแล้วอย่างความทรงจำล่ะคะ จะเหลืออะไรให้เชื่อได้บ้าง
เป็นคำถามที่จี้ใจดำมากครับ เพราะนี่คืออีกหนึ่งพื้นที่ที่สมองเราแสดงฝีมือการเป็นนักเล่าเรื่องได้อย่างสุดยอด งานวิจัยของเอลิซาเบธ ลอฟทัสนี่คือเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องความทรงจำของคนทั้งโลกไปเลยครับ เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าความทรงจำไม่ใช่การเปิดไฟล์วิดีโอเก่า แต่มันคือการประกอบสร้างขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่เราเรียกมันขึ้นมาดู
ทุกครั้งเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ว่ามันอาจจะเลือนลางไปบ้าง แต่เราสร้างมันขึ้นมาใหม่เลยเหรอ
ใช่ครับ ทุกครั้งเลย เหมือนเรามีกองเลโก้ที่เป็นชิ้นส่วนความทรงจำกระจายกระจายกันอยู่ ทุกครั้งที่นึกถึง เราก็หยิบเลโก้พวกนั้นมาต่อใหม่ ซึ่งมันไม่มีทางเหมือนเดิม100%ในงานทดลองสุดคลาสสิกของเธอนะครับ เธอให้คนดูวิดีโออุบัติเหตุรถชน แล้วแบ่งคนเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเธอใช้คำว่า รถสองคันชนกันด้วยความเร็วเท่าไหร่ อีกกลุ่มเธอใช้คำว่า รถสองคันชนกระแทกกันด้วยความเร็วเท่าไหร่
แค่เปลี่ยนคำเดียวเนี่ยนะคะ
แค่คำเดียวครับ แล้วเชื่อไหมครับว่า กลุ่มที่ได้ยินคำที่รุนแรงกว่า อย่างชนกระแทก ประเมินความเร็วของรถสูงกว่าอีกกลุ่มอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่มันพีคกว่านั้นครับ1สัปดาห์ต่อมา ทีมวิจัยโทรกลับไปถามทุกคนว่า คุณเห็นเศษกระจกแตกในวิดีโอไหม ทั้งที่ความจริงในวิดีโอไม่มีเศษกระจกเลย
ค่ะ
ปรากฏว่ากลุ่มที่ได้ยินคำว่าชนกระแทก มีแนวโน้มที่จะจำได้ว่าเห็นเศษกระจกแตกสูงกว่าอีกกลุ่มถึง 2 เท่า นี่คือการสร้างความทรงจำปลอมหรือ false memory ที่เกิดขึ้นจากคำถามชี้นำเพียงคำเดียว
เหลือเชื่อ นี่มันน่ากลัวกว่าที่คิดอีกนะคะ ไม่ใช่แค่จำผิด แต่มันคือการสร้างเรื่องราวขึ้นมาเติมเต็มช่องว่างเลย และมันก็มีอีกเรื่องที่เคยได้ยินมา คือสมองเราไม่เพียงแค่สร้างความจำแต่ยังสร้างเหตุผลให้กับการกระทำของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของไมเคิล กาซานิกาที่เรียกว่า left brain interpreter หรือนักอธิบายแห่งสมองซีกซ้าย เขาศึกษาจากผู้ป่วยที่ต้องผ่าตัดแยกสมองสองซีกออกจากกัน ในการทดลองหนึ่ง เขาฉายคำสั่งว่า เดินไปที่ตาข้างซ้ายของผู้ป่วย ซึ่งข้อมูลจะวิ่งไปที่สมองซีกขวา
และผู้ป่วยก็ลุกขึ้นเดินตามคำสั่ง
ถูกต้องครับ แต่สมองซีกซ้ายที่ควบคุมการพูดไม่เห็นคำสั่งนั้น ทีนี้พอนักวิจัยถามผู้ป่วยว่า คุณลุกขึ้นเดินทำไม สมองซีกซ้ายซึ่งเป็นส่วนที่สร้างภาษา และหาเหตุผล แต่มันไม่รู้คำตอบที่แท้จริง มันแต่งเรื่องขึ้นมาทันทีเลยแบบเนียนๆว่า อ๋อ ผมจะไปหยิบน้ำอัดลมในตู้เย็น
โอ้ คือมันสร้างเหตุผลที่ฟังดูดีขึ้นมา อธิบายการกระทำที่ตัวมันเองก็ไม่รู้ที่มา
ใช่ครับ
แปลว่าในชีวิตประจำวันของเรา เราก็ทำอะไรตามสัญชาตญาณไปก่อน แล้วสมองส่วนนี้ค่อยมาทำหน้าที่เป็นฝ่าย PR คอยหาเหตุผลดีๆ มาอธิบายทีหลัง เพื่อให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมทุกอย่างและตัดสินใจอย่างมีเหตุผลมาตลอดงั้นสิคะ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาครับ เราไม่ได้มีเหตุผลเสมอไป แต่เราเป็นสัตว์ที่หาเหตุผลมาอธิบายการกระทำของตัวเองเก่งมาก
โอเคค่ะ พอเอามารวมกันทั้งหมดทั้งสมองนักทำนาย ระบบคิดเร็วที่เต็มไปด้วยอคติ ความทรงจำที่เราสร้างขึ้นใหม่ และนักแต่งเรื่องในสมองซีกซ้าย ดิฉันเริ่มเห็นภาพแล้วค่ะว่าไอ้ตัวเลขที่ว่าสมองหลอกเราวันละ 2,000 ครั้ง มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย ที่มาที่ไปของตัวเลขนี้มันพอจะประมาณการทางวิทยาศาสตร์ได้ไหมคะ
ต้องบอกก่อนว่าตัวเลข 2,000 ครั้งไม่ได้มาจากการทดลองที่นับออกมาเป๊ะๆนะครับ แต่มันเป็นการประมาณการเชิงทฤษฎีที่สมเหตุสมผลมาก ลองคิดตามแบบนี้นะครับ มีงานวิจัยที่ประเมินว่าผู้ใหญ่คนหนึ่งทำการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ตั้งแต่เล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่เนี่ย ประมาณวันละ 35,000 ครั้ง
35,000 ครั้ง เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ ยังรู้สึกว่าวันวันหนึ่งไม่ได้ตัดสินใจอะไรเยอะขนาดนั้นเลยนะ
มันรวมทุกอย่างครับ ตั้งแต่จะกดเลื่อนนาฬิกาปลุกดีไหม จะใส่ถุงเท้าสีอะไร จะกินกาแฟหรือชา ทุกอย่างนับเป็นการตัดสินใจ ทีนี้เรารู้แล้วว่าประมาณ 95%ของการตัดสินใจพวกนี้มาจากระบบหนึ่งที่เป็นอัตโนมัติ นั่นก็คือราวๆ 33,000 ครั้งต่อวัน
ค่ะ
เราไม่ต้องคิดว่าทุกครั้งเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรอกครับ เอาแค่แบบคิดเผลอๆเลยนะ ว่ามีแค่ 5-10%ของการตัดสินใจอัตโนมัติพวกนี้ ที่ถูกอคติทางความคิดครอบงำอย่างชัดเจน
10%ของ 33,000 ก็ 3,300 ครั้งแล้วนี่คะ
เห็นไหมครับ ดังนั้นตัวเลข 2,000 ครั้งต่อวันจึงเป็นการประมาณการที่ค่อนข้างจะน้อยไปด้วยซ้ำ นี่ยังไม่นับรวมเวลาที่เราใจลอยเลยนะ ซึ่งมีงานวิจัยพบว่าคนเราใช้เวลาเกือบครึ่งหนึ่งของวันที่ตื่นอยู่ ในสภาวะที่จิตใจไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้า
ซึ่งช่วงเวลานั้นนั่นแหละ คือเวลาที่สมองกำลังสร้างโลกส่วนตัวขึ้นมา
ถูกต้องครับ พอรวมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน ภาพมันเลยชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่ บางครั้งสมองอาจจะหลอกเรา แต่มันคือสมองกำลังสร้างความเป็นจริงให้เราทั้งวัน และในกระบวนการนั้นมีการบิดเบือนเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นนับพันครั้ง
ฟังมาถึงตรงนี้เอาจริง ๆ ก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกับว่าเราจะไว้ใจความคิดหรือความรู้สึกของตัวเองได้จริง ๆ หรอ แล้วเราควรจะทำยังไงดีคะ
เป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้เลยครับ แต่เป้าหมายของการเข้าใจเรื่องนี้ ไม่ใช่การไปต่อสู้ หรือพยายามหยุดการทำงานของสมอง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เป้าหมายจริง ๆ คือการรู้ทัน และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างฉลาดขึ้นต่างหาก
แล้วการรู้ทันที่ว่าเนี่ย เราพอจะมีวิธีฝึกฝนได้ยังไงบ้างคะ
มีแนวทางง่าย ๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้เลยครับ อย่างแรกคือ ชะลอการตัดสินใจ โดยเฉพาะในเรื่องที่สำคัญสำคัญ ให้เวลาตัวเองสักนิดเพื่อดึงระบบ 2 ที่คิดช้าและรอบคอบเข้ามาช่วยทำงานบ้าง
เหมือนกับการนับ 1-10 ในใจก่อนจะพูดหรือทำอะไรที่สำคัญสำคัญสินะคะ
คล้ายๆแบบนั้นเลยครับ อย่างที่สองคือ หาความเห็นจากมุมมองอื่น การได้ฟังมุมมองจากคนนอก ช่วยให้เราหลุดจากอคติเข้าข้างตัวเองได้ดีมาก อย่างที่ 3 คือ ฝึกตั้งคำถามกับความมั่นใจของตัวเอง โดยเฉพาะกับเรื่องที่เราจำได้แม่น หรือมั่นใจว่าถูก100%ลองถอยออกมาแล้วถามตัวเองเล่น ๆ ว่า ถ้าฉันผิดล่ะ มันมีมุมมองอื่นอีกไหม
ค่ะ
และสุดท้ายการฝึกปฏิบัติที่ทรงพลังมากคือ การฝึกสติหรือ mindfulness ครับ มันคือการฝึกรู้ตัวว่าตอนนี้ใจเราอยู่ที่ไหนกำลังคิดอะไร รู้สึกอะไร การทำแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้เราเห็นความคิดและอารมณ์ที่ผุดขึ้นมาได้เร็วขึ้น โดยไม่ถูกมันลากไปในทันที
สรุปก็คือ สมองของเราถูกวิวัฒนาการมาเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่เพื่อการมองเห็นความจริงที่เที่ยงตรง100%การใช้ทางลัด การสร้างเรื่องราว และการบิดเบือนเล็กๆ น้อยๆ นับพันครั้งต่อวัน คือกลไกการทำงานปกติของมัน หน้าที่ของเราไม่ใช่การหยุดมัน แต่คือการรู้เท่าทันมันให้มากขึ้น
ถูกต้องที่สุดครับ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อเราทุกคนต่างก็มีสมองที่คอยสร้างความจริงในเวอร์ชั่นของตัวเองขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความจริงของคนสองคนมันไม่ตรงกัน บางทีความขัดแย้งมากมายในชีวิตของเราอาจจะไม่ได้เกิดจากข้อเท็จจริงที่ไม่ตรงกันก็ได้ แต่อาจเกิดจากเรื่องราวที่สมองของเราแต่ละคนเล่าให้ฟังจากข้อเท็จจริงชุดเดียวกันนั้น มันเป็นคนละเรื่องกันอย่างสิ้นเชิง
เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อมากจริง ๆ ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตามช่อง NextGen Podcast เพื่อไม่ให้พลาดการเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ